นั่งเบิ่งแต่ฟ้า ฟ้า เดียวดาย น้ำตาไหลส่วนหัวใจ ยังอยู่กับ ตั้งแต่เจ้า นั้นเป็นไปเป็นลายตา อายเอิ้นสั่งนางมากับฟ้าอย่าลืมอายเด้อ เอาครับก่อนอำลาพระจากกันครับผมนะฮะ แถมให้เจ้าภาพอีกจักผลงานเพลงครับ พี่น้องขอไว้หลายผลงานเพลงนี้แม่ห้างแม่ห้าง
ส่งทางพี่น้องประตูเด้อส่งทางเด้อหลังจากเพลงนี้พร้อมพ่อครับพี่น้องยอกไปต่อนะครับพี่น้องอย่าเฝ้าไปใส่ ส่งทางส่งทาง มาดามครับรถมาดามครับ
ปลื้มใจจังเมื่อเจอแม่ห่างฉันจังเป็นตาหล่อนนั้นนาอายุอาวัยและไม่เกินสาวสองหน้าตาท่าทางคนเอแต่มีเสน่ห์ติดลมเจ้าของเดิมในใจความรอก็ปล่อยให้น้องมาได้ง่ายๆเจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ง่ายๆสักละจ้าพิมพ์ใจห้องใดแล้วก็ดูผ่านปืนไฟของไร้เลยการนาไฟนาพันละพวกพันลายเอแม่ห้างมาเสน่ห์เทพกว่าสาวๆนักเรียนมอแม่ห้างยังเจ้าจังกว่าสาวๆนักเรียนมอ โอ้น้ออายคิดต่อจอจังละสาวแม่ห่างคนงามละกับเพียงเอ่ยเคยมีแฟนหน้าตามาธรรมดาละเกินเลี้ยวนั่นเอ่ยเคยแป้วเคยบอกนะพ่อว่าละเป็นตาตากันทางห้ามใจไว้กับพ่อฟังได้น้องเอ่ยไอ้วังเสยเมีย คนงามสบายใจไม่เพียงไม่ไกลเลยได้พูดได้คุย เบาสุยสุยเบาสุยสุยทั้งท้องมาทูแล้วกับโอเลยน้องแน่ยันถึงเป็นแม่ห่างแน่ยันถึงเป็นแม่ห่างแต่บ่ได้ห่างคือกระทองสาวสองคนบ้านพองกับพี่นี่น้องก็เลยนิยม
เอาสลองได้บอลแล้วครับ จัดให้อาจารย์แจ้
นิยมนิยมและพี่แสนนิยม
อาจารย์เอกลูกบอลไปยังไง เอาส่งผิดทางแล้ว
อยากลองและผมอยากลองอยากซองและผู้สาวส่งแม่ห้างและแม่สาวตะคงเป็นหนึ่งในแล้วแสลงเจ้าตาถึงมีราคีพัดมาบอกเป็นปัญหาได้ได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
สีขาวทำเกมบุกมานะครับ
คำเอ้ย
เอาฟาวหรือเปล่าครับอาจารย์เช็ค
สายแม่ห้างบ่มีดาวอีเดียอีลีเดอสมผักนางน้ำพี่คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเราเคยทิ้งจ๊อกทิ้งจ๊อกทิ้งจ๊อกจ๊อกจ๊อกเราเคยทิ้งจ๊อกทิ้งจ๊อก
วีอาร์หน่อย เอา อาจารย์อันนี้ฟาวเปล่าเนี่ยเช็ควี อาร์ หน่อยครับมีวีอาร์เปล่า เอาไม่ฟาวนะครับ
ทิ้งจ๊อกจ๊อกจ๊อกเราเคยทิ้งจ๊อกโดนไงละมาหลายคนก็ตามสั่งละมันบ่หัง
เอาเช็ควี อาร์ แล้วครับไม่ฟาวครับไม่ฟาว
ก็สั่งละมันบ่ห่างละคงแล้วทอได้น้องอย่าพ้นที่บีกับแม่ห้างนั่นเลย ชัยภูมิชัยภูมิ อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากโชว์และเป็นผู้สูงส่ง
ช่างเอกได้บอลแล้วครับโอ้โหช่างเอก
แม่ห้าและแม่ซ้อมตะคมเป็นหนึ่งในล้านแสดงเจ้ามาทุกที่ราที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาในในเออปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายัง
ช่างเอกเมาค้างหรือเปล่าครับผม ข่าวได้มุมนะครับ
ตั้งเบยโอสาแม่ห้างละมีดำดูเดียอีดูเดียสองหางนางนางปีคือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเอาเคยถึงต้องถึงต้องถึงต้องต้องต้องเอาเคยถึงต้องถึงต้องถึงต้องต้องต้องเอาเคยถึงต้องต้องไงละมาหลายคนก็ตามสั่งละมันบ่
มาอาจารย์แจ้ยิงแล้วครับโอ้โห เฉียดไปนิดเดียวครับ แก้ไปแล้วครับ ส่งให้เต้ เต้ว่าไง โอ้โหนิดเดียวครับ
สร้างมันบ่ห่างละตั้งละทอได้น้องเพียคุณที่ดีกับแม่ห้า
เกือบแล้วครับ เอาสีน้ำเงินสู้หน่อยนะครับบุกหน่อยครับ
กันแน่
ยิงโอ้นิดเดียว
คนภาคสายตาสั้น
มองไม่เห็น บัง เอาสีขาวได้ทุ่ม ทองจะทุ่มไปนะครับเรียกเพื่อนมานะครับมาเร็วมาลุมผมหน่อย ทุ่มให้แจ้นะครับแจ้ส่งขึ้นให้ทอง เอาพี่ลุงโอ้โหไม่เลี้ยงเลยนะนี่ โชว์ skill นะครับโชว์ skill หน่อยไปแล้วครับ เอายิ้มแล้วโอ้โห โอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับจะลองได้บอลแล้วครับตอนนี้โอ้โหส่งคืนมาให้เต้เต้จะส่งคืนไหมโอ้โหท่านรองวิ่งหนีลายไปแล้วจะโอ้โหทางเอกยิงนิดเดียวครับ
นี่ถ้าไม่เมานี่เข้าไปแล้ว
ห่างไปสามเมตร
ถ้าไม่เมาว่าเข้าไปแล้ว
พี่โจได้บอลนะครับตอนนี้จะส่งให้ใครเอาสีน้ำเงินดูบอล ไปแล้วครับพลิกบอลแล้วครับ สีน้ำเงิน
ระวังผมแค่คนเดียว
ตีตื้นหน่อยนะครับตอนนี้โดนนำห่างไปห้าลูกนะครับ เวลาเหลือน้อยแล้ว แล้วก็หิวด้วยตอนเนี้ย ทองเปิดไปแล้วครับเปิดไกลมาให้เต้โอเต้จับบอลโอ้นิดเดียวครับ
เดี๋ยวพี่คมจะพุ่งให้ดู
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้โหล็อกหลบไปหนึ่งจ่ายปาดเข้ามาลูกป๊อกจ่ายให้อีกครับ ยิงโอ้โห ชนคานครับ ไปแล้วครับสีขาว ไม่ฟาวครับไม่ฟาวเล่นที่บอลครับเล่นที่บอล เอาเช็ค วี อาร์ ด้วยครับ
ใจเย็นใจเย็น โหวิ่งไม่ดูพื้นเลยอ่ะ
จานไม่ฟาว
วิ่งยังก็วิ่งหนีเมียเลยไม่ได้ดูอะไรเลย
สีขาวทำไมมันแรงดีจังวะ ไปแล้วครับ ยิงนะครับ โอ้โห สีน้ำเงินได้เตะมุมนะครับ ยิง โอ้ ปั่นโค้งโค้ง
อะไรนะปั่นโค้งโค้ง
ปั่นโค้งโค้ง
มีด้วยว่าปั่นโค้งโค้ง
โอ้ยัง ยังพี่เจ๋งบอกยังไหว ยังได้ทั้งคืน ทั้งคืน
กินเบียร์ใช่ไหม
กินเบียร์ ช่างเอกนี่แน่นอนจริงอ่ะ นะครับ โอ้ลูกป๊อกมงนะครับ โอ้โหนิดเดียว จริงลูกป๊อกเนี่ยฟิตจริงๆเลย โอ้โหท่านรอง มีเมียมีใคร ล้มอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ผู้เล่นบาดเจ็บนะครับเตะออกไปก่อน สีน้ำเงินได้ทุ่มนะครับ พี่โจทุ่มมาแล้วขึ้นเกมทางกาบขวาส่งมาเข้ากลางให้วิทย์วิทย์ส่งให้ดิมโอ้โหสะดุดยอดย่าไปนิดเดียว ทองแย่งมาได้ครับโอ้โหอาจารย์ทองลูกศิษย์อาจารย์คงตอนนี้ลุยขึ้นไปแล้วครับลุยขึ้นไปขึ้นหน้าไปแล้วโอ้โห มีสะกิดกันนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรโอ้โห เฮ้ยมันหลอกเก่งจังวะอย่างนี้ผู้หญิงอย่าอยู่ใกล้นะครับมันชอบหลอก สีน้ำเงินทำเกมบุกขึ้นมาครับ จ่ายหรือไม่จ่ายยิงหรือไม่ยิง เปิดยาวขึ้นไปนะครับออกข้างไปเลย เอาสีน้ำเงินยังมีเวลานะครับยังมีเวลา ช่างเอกได้บอลอีกแล้วส่งให้เต้นะครับเต้ทำยังไงครับหลอกไปหนึ่ง หลอกไปสองตรงนี้หลอกล่ออยู่นะครับ ระวังนะครับระวังโดนหลอกล่อนะครับเต้บอก
ถ้าไม่เมานะเข้าไปแล้ว
นี่ถ้ากินแก้วเดียวนี่น่าจะเรดาร์ดีกว่านี้ครับพี่โจ้ทำเกมขึ้นมาครับ
มาช่างเอกมาเติมก่อน
ส่งเข้ากลางนะครับได้ยิงโอ้ยังไม่ยิงครับปาดวิทย์ปาดเข้ากลางมา ได้ทุ่มนะครับสีน้ำเงินได้ทุ่มครับ ทุ่มไกลตอนนี้ครับชิงมงลุงป๊อกโอ้โหนิดเดียวครับ รูปร่างเสียเปรียบนิดหน่อยครับแต่อร่อยแน่นอนเอา เตะไปอีกแล้วครับเตะไปอีกแล้วจานเอกว่างครับจานเอกว่าง คืนนี้จ้างได้อ๋อไม่ใช่ ส่งเข้ากลางมาครับสีน้ำเงินครับ เอายังไงครับหลอกไปหนึ่งครับ ยิงครับโอ้โหนิดเดียว ใกล้เคียงครับ ตอนนี้สีน้ำเงินรู้สึกว่าจะทำเกมกระเตื้องขึ้นมาหน่อยนะครับ
ห้าเมตรแน่น่าจะรอดยากว่ะ
น่าจะเป็น น่าจะเป็นอาทิตย์แรกที่สีขาว
ตามอยู่นิดหน่อยครับห้าลูกเอง สีน้ำเงินตัดได้แล้วครับลูกป๊อกใจออกมา เอาออกหลังไปเลยครับ
แค่นี้พอแล้วเหรอ
รอรอเขาเหนื่อยก่อนครับ ผมค่อยไปปั๊มตอนไก่ง่วง
ลองเปิดยาวครับเต้ปล่อยครับให้พี่ก๊วยเจ๋งพี่ก๊วยเจ๋งจับบอลโอ้โหหลอกไปหนึ่งครับตอนนี้จะหลอกโกอีกโอ้โหนิดเดียว
ปรากฏว่าแกหลอกตัวแกเอง
หลอกไปหลอกมาหลอกตัวเอง มาแล้วครับ ออกมาทางซ้าย ย้ายเข้ากลางไปเลยครับสีน้ำเงินล็อกล็อกยิงอีกหนึ่งจังหวะเอาเข้าไปแล้วครับสุดยอดครับ
โอ้โห
ตามมาห่างๆอย่างห่วงๆนะครับเก้าต่อสิบสามตัวนี้ สูสียังมีเวลาครับสีน้ำเงินนะครับ
มาแล้วพี่เอกพี่เอกเดินมาแล้วเอาไปไป
ขยี้ให้ยับขยี้ให้ยับ
ตัวปะเนี่ย มีการเปลี่ยนตัวครับช่างเอกบอกว่าหมดแล้วครับต้องมาเติมก่อนก๊อกสองก๊อกสาม
ของมันขาดไม่งั้นเข้าไปสองสามลูกแล้ว
เอาสีน้ำเงินกระเตื้องขึ้นมาครับตอนนี้สีขาวยังงงอยู่เอายังไงดี
เฮ้ยมีไอติมเว้ย
พี่คมเปิดบอลมาครับเข้ากลางมา playmaker ทีมสีน้ำเงินส่งออกมาทางซ้ายนะครับ ยิงนะครับควินจับบอลได้ โดนท่านรองครับจ่ายออกโอ้โหนิดเดียวครับติดนิดเดียว
สอเจ็ดสอเจ็ดยังไงสอเจ็ด
ไปแล้วยิงไปแล้วครับ
แค่สีรองเท้าก็โอ้โหชนะแล้วอะ
ส่งเข้ากลางมาครับ ทีทีมสีขาวตัดบอลมาได้ เต้ว่าไงครับ
ปีนี้มีแก้ว
ชิงจังหวะกันอยู่
เฮ้ยได้ระวังเตะยอดหน้ากันเอง
จานเป็นฟาวหรือเปล่า เป็นตัวไหมเป็นตัวไหม
หันไป
มันจะดีเหรอ
เอายังไหวนะครับ
ไหวอยู่ไหวอยู่
โอ้โหถามหาหมดเวลาแล้ว พี่โจได้บอลอยู่นะครับตอนนี้ส่งเข้ากลางมาให้ดีมครับ
ซอเจ็ดซอเจ็ดดีที่ไหน
สีขาวสกัดทิ้งไปได้ครับ
ชื่อในวงการเขาซอเจ็ด
สีน้ำเงินได้ทุ่มต่อครับ ทุ่มเข้ามาทำเกมบุกอยู่ตรงกลางนะครับ ยิงมงอยู่ลุงป๊อกมงโอ้นิดเดียวครับ เดี๋ยวทีมยิง สีขาวตัดบอลมาได้ครับสวนกลับครับจังหวะ counter attack จังหวะนี้จันเต้โอ้โหลองไปมาไม่ออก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 ยังไม่ออก
โกโก ออก
ยังไม่ออกยังไม่ออกเอาเอาเตะ เอาออกแล้วครับตอนนี้สีน้ำเงินได้ทุ่มนะครับ ยิงทุ่มให้ลุงป๊อกครับตอนนี้ทำเกมบุกขึ้นไปเพื่อจะตีตื้นนะครับตอนนี้ ตามมาอย่างห่างๆห่างๆอย่างห่วงๆลุงป๊อกสับไกลเอายางครับขาอ่อนตอนนี้ส่งออกข้างไปก่อนพี่โจ้ยิง นิดเดียวครับ สีขาวดักบอลไม่ได้ ส่งมาให้ท่านรองตอนนี้จะเลี้ยงแล้วลูกสี่ตอนนี้เลี้ยงเก่งโอ้โหโดนสกัดไปได้ นิดเดียวครับ ตามหาลูกคนที่สี่อยู่ท่านรอง บอกอยากเลี้ยงลูก น้องจะยิงไกลอีกแล้วครับโอ้โหเปิดยาวมา
ภาษาอังกฤษ
บูได้บอล
เยอะว่าอินแน่เลย
เตะ โล่งๆแล้วเข้าไปแล้วครับโอ้ ไม่ยอมครับสีขาวไม่ยอมให้ให้ตีตื้นมานะครับทิ้งห่างไปอีก เอาสีน้ำเงินเอาหน่อยครับ สีน้ำเงินทำท่าล่อแร่นะจะหมดแรง กันแล้ว
อยู่มาสิบห้านาที
ปลดปลดเฮ้ยเกมนี้ปลดล็อกแน่นอน
ปลดล็อกแน่นอน
ปลดล็อกแน่นอนนะ
ปลดล็อกแน่นอน
โอ้ยห้าลูกเหมือนเดิม
เอาละ โอเต้ได้บอลครับจับบอล
เฮ้ยเฮ้ยขาอ่อนเว้ยขาอ่อนเว้ย
ส่งให้ท่านรองครับท่านรองวิ่งสอดไปแล้วครับ สอดอย่างเดียวยังไม่ได้ใส่นะครับตอนนี้ ล็อกอยู่
ไม่มีแรงใส่แล้ว
อ๋อ โอ้โหวิ่งไล่นาดูครับคึกครับคึก
เดี๋ยวเกมจบนี่เตรียมเลยนะตะคริวกิน
ตั้งแต่โอ้โหท่านรองมานี่ทีมสีขาวนี่เล่นดีผิดหูผิดตาเลยนะครับโอ้โหได้บอลไปอีกแล้วครับโอ้โหเรียกล็อกหลอกมาความขยันของท่านรองครับสุดยอดจริงๆส่งให้เต้ครับเต้โอ้โหเต้
หวด หวดให้ขาหักเลย
ใจร้ายไปหน่อยไม่ส่งคืนท่านรองนะครับ สีน้ำเงินสวนกลับมาครับ ไปแล้วครับหลอกไปเปิดเข้ากลางไหม โดนพี่โค้ชเจ๋งสกัดได้ครับโอ้โหแรงยังดีแน่นอนจริงๆลูกป๊อก หลอกอยู่นะครับ ยิงครับโอ้โกสีขาวเซฟครับสุดยอดครับ super save ลูกนี้ โอ้แกอัดกันแล้ววะ ผมก็รอพุ่งจริง
โคศกโคศกมีสารหลังไมค์เขาบอกว่าใครเตะทะลองขาเดี้ยงจ่ายสองร้อย
โอ้โหท่านรองนะครับ ให้เตะเตะให้ท่านรองขาเดี้ยงโอ้โห
เตะทะลองขาเดี้ยงจ่ายสองร้อย
ถึงก็ทำเกมบุกเข้ามาตรงกลางครับสับไกลแล้วตรงนี้ผมโกยังเซฟเอาเข้าไปแล้วครับซับเข้าไปแล้วครับ ตามมาครับสิบต่อสิบสี่
เอาหน่อยหน่อยเวลา ให้อยู่นะ
บอกเลยบอกเลยท่านรองใครเสียบท่านรองขาเดี้ยง
ใครเสียบท่านรองขาเดียวนะครับเดี๋ยวมีอัดฉีดให้สองร้อยนะครับ ท่านรองบอกอย่าเลยอย่าเลยปล่อยให้ไปตามยถากรรมดีกว่า
ยันยันให้อยู่นะปลดล็อกแล้วเกมเนี้ย
มาแล้วนะครับไล่มาแล้วครับ
โอ้
โอ้
ยถ่วงเวลานี่หว่า
ได้ได้บอลครับได้ขึ้นมาอยู่ทางกลางขวาแทนนะครับ ได้บู บูได้บอลทำไงต่อครับล็อกล็อกล็อกไปหนึ่งครับยิงเลยครับโอ้โหนิดเดียวติดเซฟพี่คมนะครับถ้าลองได้บอลแล้วตอนนี้สับได้แล้วครับ
โอ้
โอ้โห
ย
ออกไปนิดเดียว ดีว่าไงนะครับตัวเงินตัวทองให้ไม่ใช่ตัวตัวนำโชคของฝั่งสีขาว
แก้วหูเลย
ยิงนะครับ
พรีเมียกไม่มีลีกนะพรีเมียร์ลีก
กองกองกองก่อนไหม กองเข้าผ้าก่อนไหม
สีขาวตัดบอลได้ครับ โอ้โหโกสีน้ำเงินเซฟนะครับพี่คม ลงมา ล็อกอยู่พี่โจ้ได้บอล ทองได้บอลนะครับไปแล้ว ติดนะครับ
ดีมากร้อยเจ็ด
เอาเอานักกีฬาบาดเจ็บวะ
ดีเจดีมครับโอ้โหเจ็บอีกแล้ว เฮ้ยมันเจ็บบ่อยจังวะ
เปลี่ยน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  เฮ้ยมันถ่วงเวลามันไม่ได้เจ็บหรอก
ทุ่มนะครับทุ่มให้เต้ เต้ทำยังไงครับจอมลีลาโอ้โห
โอ้ยขาหักกันไปเลย
สกัดไว้ได้ครับสีน้ำเงินสกัดสีขาวไว้ได้ สีขาวยังได้ทุ่มนะครับ เต้นี่ลีลาดีจริงๆนะครับใครได้ไปเป็นแฟนนี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
โอ้ยเสียดายของ
เดี๋ยวเงินวิ่งไม่ออกแล้วอ่ะเหมือนมีบอลอยู่ในท้องทุกคนเลยอ่ะ
ป๊อกได้บอลนะครับตอนนี้
ไปอัดเลยแต่อัดเลยไอ้คนนั่งแต่อัดมาเลย
ส่งเข้า ลูกป๊อกได้บอลโอ้โหไปจะโอ้ยิงไปแล้วครับแฮร์รี่เคนโอ้โห แน่นอนจริงๆครับลูกนี้ได้มาแล้วครับสิบเอ็ดต่อสิบสี่เอาอีกสามลูก สีขาวรู้สึกจะช็อตไปนะครับเกิดอะไรขึ้นกับสีขาวครับตอนนี้ แล้วท่านรองนี่เดินอยู่ฝั่งโน้นอย่างเดียวนะครับไม่ทราบว่ามองหาเศษเหรียญอยู่หรือเปล่าก้มหน้าอย่างเดียว
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
มีการเปลี่ยนตัวนะครับตอนนี้ ส่งเอฟฟี่ลงไปให้พี่คนเจ๋งออกมาพักก่อนนะครับเติมก่อนออกมาเติมก่อนของหมดนะครับ
เจอไอ้หนุ่มพลังช้าง
สีน้ำเงินไล่มาแล้วนะครับตอนนี้ หายใจลดต้นคอสีขาวแล้วครับนี่ส่งเข้ากลางครับไปแล้วครับเฮนเมเกอร์ทำเกมบุกเข้าไป
เราไล่ทันนะน่าแพ็คหลังจะดีไหมวะ
ล็อกไปหนึ่ง ส่งขึ้นมาลูกบล็อกปาดเข้ากลางยิงครับโอ้โห
ยิงยิง
ตามขึ้นมาแล้วครับ เพชรลำเน็ต โก โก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  สิบสองต่อสิบสี่นะครับสีน้ำเงินไล่มาแล้วครับสีขาวยังไงกันครับเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาแล้วครับ นำห่างๆห้าลูกนะครับไว้ใจไม่ได้นะครับตอนนี้สีน้ำเงินเอาบอลมาแล้วครับ สีขาวถ่วงเวลานะครับถ่วงเวลา
หมดแล้วยังอาจารย์ โอ้ยเดินเร็วๆหน่อยดิ มันกาวเสียนะ
เอายังไงครับ ยิงอีกหรือเปล่าโอ้ส่งเข้ากลางครับ อ้าวไม่เข้าใจกันครับ ยังไม่ออกครับยังไม่ออก แย่เตะศาสตร์ขึ้นมาครับดิฟโอ้โหแพ้เจอแพ้ แพ้ระบาดเอ้ยนี่เอาไม่ใช่ครับไปแล้วท่านรองโอ้โหลิงลมจริงๆฉายาลิงลมนี่ไม่ได้มาไม่ ไม่เกินจริงเลยนะครับไปแล้ว ทางนี้นะครับโอ้นิดเดียว
มิดตีระเบิด
สีน้ำเงินวิ่งหน่อย
โอ้ สีน้ำเงินบุกขึ้นมาครับ
เฮ้ยแน่จริงอย่าลุมดิ
แจ้ตัดบอลได้นะครับ
โอ้โห
แจ้ส่งให้ท่านรองไหมท่านรองลงว่างๆโอ้โหจับบอลไม่อยู่ครับ
โอ้ ยเปลี่ยนตัวมาเถอะ
ขาอ่อนไปหน่อยสงสัยวิ่งวิ่งเยอะไปหน่อยตอนตีสี่
เปลี่ยนตัวออกมาเลยอย่างเงี้ย
คนไหนครับ เช็คเช็คเช็คอาการท่านรองโอ้โหไม่ใช่ครับไม่เป็นไรครับหลอกหลอกอยู่หลอกอยู่ มีเวลานะครับให้สีน้ำเงินนะครับ จะตามตีเสมอได้หรือเปล่าครับตอนนี้สีขาวแม่ถ่วงเวลาน่าดู ปึ๊บ โจได้บอลครับส่งเข้ากลางมา
ไล่ครับไล่ครับไล่ครับ
ได้ครับ สีน้ำเงินไปทางกลางขวาเปิดบอลมาครับโอ้โหนิดเดียว
โอ้ ยเสียของ
ลุงป๊อกบอกขอบันไดด้วย
เออ มาอยู่กลางเลยดิ ไม่ต้องไปอยู่หน้าเยอะ
เอาละครับ
ใจเย็น
เออ
เปิดขึ้นมานะครับทิ้งเต้ไว้อยู่ข้างหน้าคนเดียวดูได้บอล ถึงมาท่านรองครับโอ้โหท่านรองทำไงต่อ
เลี้ยงเดียว เลี้ยงเดียวเลี้ยงเดียว
ท่านรองปล่อยไปแล้วครับ
สวย
โอ้โหสวยงามมากครับทำเกมลูกนี้ยิง
โอ้
โอ้โหเข้าคาไปนิดเดียว
ได้แต้มไหมเนี่ย
ท่านรองบอกวิ่งสอดมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ใส่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ใส่สกอร์นะครับ
หมดเวลายังครับคุณภาค
เวลายังเดินต่อนะครับเหลืออีกสองนาทีนิดๆนะครับ อีกสองลูกสำหรับทีมสีน้ำเงินจะตามตีเสมอได้หรือเปล่า ได้ทุ่มอยู่นะครับตอนนี้ได้ทำเกมบุกมาอย่างต่อเนื่อง
ประกบตัวครับประกบตัว ประกบตัวขาว
พี่ป๊อกมาเลย
พี่ลุงเป็นไรอ่ะตะคิวเหรอ
กลางมาให้ดีมตอนนี้หลอกไปหนึ่ง
อ้วกแตกอ้วกแตก
หลอกอยู่หลอกดิจิตอลโอ้ยังครับลูกป๊อกได้บอล
พี่ลุงดูพี่ลุงหน่อยดูพี่ลุงหน่อย
จิ้มทิ้งไปก่อนนะครับกองหลัง
น้ำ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 เย่
เอ้า
น้ำเย่ๆไหม
เฮ้ยมันเป็นแผนทวงเวลา
ถ่วงเวลาหรือเปล่าครับไปเหลืองเลยครับไปเหลือง
เอาคิวดีกว่า ข้ามเลย ลองหมดเลยก็ได้ โอเคโอเคโอเค
เปลี่ยนก่อนครับเปลี่ยนตัวก่อนพี่เจ๋งลงไปนะครับพี่ก็เจ๋งลงไปก่อน สีน้ำเงินนะครับกำลังจะหาประตูตีเสมออยู่ตอนนี้
เวลาบาดเจ็บประมาณยี่สิบนาที ยี่สิบนาทีอ่ะบอกเลยทดเวลา
โอ้โห เปิดลูกเข้ามา
ช้าหน่อยช้าช้าช้าหน่อย
โอ้ประตูเซฟไม่ได้ครับจะออกบอลนะครับโอ้โห ตัวกันหน้าดูตอนนี้ มาแล้วครับได้บอลที่เต้ครับทางกราบขวา ขอเปิดมานะครับ ไม่มีใครนะครับฝั่งนี้ ได้เปิด พี่โจได้บอลครับพี่โจลำเลียงบอลขึ้นมาครับส่งมาที่ตรงกลางล็อกไปหนึ่ง เลี้ยงไปอยู่ เลี้ยงอยู่เลี้ยงต่อเลี้ยงไปอีกแล้วอ๋อ ติดสกัดอยู่นะครับ น้ำเงินได้ทุ่มนะครับน้ำเงินได้ทุ่ม
น้ำเงินได้ทุ่มครับน้ำเงินน้ำเงินได้ทุ่มครับกรรมการบอกน้ำเงินได้ทุ่มอ่ะ โอ้ ไม่เชื่อกรรมการเลย
โอ้โห กรรมการก็พูดไปงั้นแหละครับผมก็ไม่มอง
กรรมการอะไรเนี่ย
แต่เปิดยาวมานะครับ โอ้โหเต้จับบอลได้อยู่ ติดกองหลังนะครับพี่โจ จอนเทอร์โจตอนนี้มาแล้ว ล็อกหลอกอยู่เต้หลอกอยู่หลอกต่อหลอกอีกแล้วนะครับไปอีกแล้วยิงครับโอ้โหชนเสาครับ นิดเดียว
เดียวเอง
ลีลานี่เด็ดจริงๆครับเต้ ไปแล้วครับวิทย์ บอลอยู่ตรงกลางครับสีน้ำเงินลำเลียงต่อยังไงต่อครับวิทย์จับบอลได้ มองหาเพื่อนอยู่เห็นท่านรองจะเตะอัดออกไม่ใช่โอ้
จะไปเล่นเลยจะไปเข้าไปสกัดเขาเลยแล้ว
โอ้หลอกไปหนึ่งครับ ยิงไหมยิงครับโอ้โหหลอกไปนิดเดียว เวลาก็เดินไปนะครับตอนนี้เหลืออีกสี่นาทีครับ อยู่อย่างนั้นยังจะเตะอีกอ่ะ
จะไปด้วยกันนะโดนตีก็ได้ผมก็ทอง เอาเร็วๆอย่าทวงเวลา
ลงแล้วมันจะลงไง ใครเปลี่ยนไหม ลง
เอาบอลมาแล้วครับบอลมาแล้วครับ เหลือเวลาอีกสามนาทีเศษยังไม่รวมทดเจ็บนะครับ สีขาว จะทำประตูออกนำไปได้อีกหรือว่าจะโดนตีเสมอครับจากสีน้ำเงินนะครับตอนนี้
ตายเอาไปข้าง
ออกเปิดยาวมาครับทิ้งบูไว้กับเต้ วิทย์ได้บอลอยู่ตรงกลางครับวิตามิดส่งให้พี่ป๊อกโอ้พี่ป๊อกล็อกหนึ่ง ล็อกอีกหรือเปล่าโอ้โหจะจ่ายให้ท่านรองครับท่านรองเดินหนีออกไปก่อน
เฮ้ยโอ้ ย
สีขาวได้ทุ่มนะครับแจ้ทุ่มให้ทอง พี่โจ้ทุ่มครับทุ่มให้วิทย์วิทย์ส่งเข้ากลางมาเจอเอฟเอฟทำไงต่อส่งให้บู บูส่งคืนหลังให้แจ้นะครับ ข้างหน้ายังไม่มีใครนะครับสีขาวยังไม่มีใครเติมมานะครับ ได้ที่เต้บัง เต้ส่ง โอ้โหส่งอีกนิดครับ
เสียของ
ไม่ลงแล้วเหรอ ทุกคนยังมีแรงหมดแล้วเนี่ย ไปแล้วครับสีน้ำเงินนะครับยังหาประตู ตีตื้นขึ้นมาก่อนนะครับตัว โอ้พี่เจ๋งนี่เอายังฟิตอยู่นะครับไปแล้วครับไปแล้วครับส่งคืนให้เต้ ลูกนี้ยังไงโอ้โห สีขาวออกนำไปอีกแล้วครับ ได้ประตูออกนำ เป็นสิบห้าต่อสิบสองนะครับ
ไอ้หนุ่มพลังช้าง
เหลืออีกนาทีเศษๆครับอีกสามลูกเลยนะครับตอนนี้สีน้ำเงินตามอยู่สามลูกนะครับ
ไม่เชื่อเปิดถังดูดิ มีไม่เชื่อเปิดดูเลย
จะได้อีกสักลูกสองลูกตีตื้นขึ้นมาหรือเปล่ายิงนะครับ สบายครับโกบอกมาอีกครับ โอ้โหติดลุงป๊อกอันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะครับจงใจ
อ่านี่ยังไม่ทันจะลงไปเตะเลยเรียกแล้ว
ยิงครับ ลุงป๊อกยิงโอ้โห สุดยอดจริงๆครับ แน่นอนมากครับตอนนี้ สิบสามต่อสิบห้าแล้ว ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับยังมีหือ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้อีกสองเมตรเอง
ก่อนทดนะครับ
นาทีละเม็ดใส่ไปเลย เดินไปใส่สกอร์เองเลย
สีขาวนี่ทำท่าว่าจะหมดกันหลายคนแล้วนะครับ
เหมือนมวยยกสี่เลยอ่ะ
ไป ยกอันนี้ไม่ยกสี่แล้วนี่มันยกห้าแล้วเนี่ยรู้สึกเชิงเยอะเหลือเกิน เตะทวงอย่างเดียว
เตะได้บอลครับตอนนี้ เตะเลี้ยงไปตรงกลาง
ไว้พ่อเลี้ยงนี่หว่า
เยอะ
โชว์ความแข็งแกร่ง
เต้ความใหญ่เอ
ขยี้เข้าไป
เอฟความใหญ่ให้เป็นประโยชน์เลย
เฮ
ลง ดีมทุ่มครับ ทุ่มเข้ากลางมาให้พี่โจ้พี่โจ้ส่งให้ลุงป๊อกยิงอีกแล้วครับยังครับ ดีมได้บอลอยู่ครับเปิดออกมา ยิงครับโอ้โห
โอ้
นิดเดียวครับนิดเดียว
ย
หมดเวลาพอดีนะครับ เอ้ยโอ้โหสกอร์ถล่มทลายเลยนะครับวันนี้
ปลดล็อกแล้วปลดล็อกแล้วรอบนี้
ปลดล็อกนะครับสีขาว
ปลดล็อกแล้ว
จบไปแล้วครับการแข่งขันนะครับวันนี้
ปลดปลดล็อกแล้วพี่ปลดปลดล็อกกันนะ
สกอร์นี่สีขาวนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปสิบห้าต่อสิบ
ปลดปลดล็อกกันนะ
สูสีสูสี
สามนะครับ
ปลดล็อกแล้วปลดล็อกแล้ว
สุดยอดมากครับนักกีฬา
สูสี
ปลดปลดล็อกแล้วนะปลดล็อกแล้ว
ทุกท่าน โอ้โห